เรียนเชิญนายดิเรก ธรศรีมา ประธานกรรมการคุรุสภาได้กล่าวรายงานถึงการจัดงานครับขอกราบเรียนเชิญครับ
ธำรงไว้ซึ่งขนบธรรมเนียมประเพณี และวัฒนธรรมอันดีงามของชาติ และประการสุดท้าย เพื่อส่งเสริมให้ครู นักเรียน นิสิต นักศึกษา และประชาชน เข้าร่วมกิจกรรมการจัดงานวันครู การจัดงานวันครูปีนี้ ได้กำหนดประเด็นของงานว่า ครูดีตามสถานีเครือข่ายทั่วประเทศ กิจกรรมหลักที่ร่วมกันปฏิบัติเป็นประเพณีสืบมา คือการทำ
พิธีบูชา เยี่ยงก่อนการ สืบเบาราณประเพณี ขอนบ คณบดีพชมุข
ซึ่งวันนี้ให้เกียรติมาร่วมในงานวันครูประจำปีพุทธศักราช 2555 ด้วยนะครับ ในช่วงนี้พระท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ ก็จะได้ทำพิธีนะครับ คารวะครูอาวุโสนะครับ แล้วก็จะได้มอบของที่ระลึกนะครับให้กับ